วันนี้นะคะมีวิธีการที่เขาเรียกว่านะใครหลายๆคนอยากจะเรียนรู้เรื่องของอสังหาเป็นเรื่องที่เวลานี้นะบอกเลยว่าง่ายมากถ้าวันนี้คุณสนใจในเรื่องของการเรียนรู้ อันแรกสุดเลยนะคะก็เป็นเรื่องของว่าถ้าวันนี้ใครนะที่สนใจและอยากมีความรู้และสนใจที่อยากเป็นนายหน้าอสังหาแล้วแล้วก็ก็มีทุน ก็สามารถนะคะไปลงเรียนคอร์สกับครูบาอาจารย์โค้ชหลายๆท่านได้นะคะ สองคนที่สมมุติว่าวันนี้ไม่มีเงินทุนนะคะง่ายมาก มีให้ศึกษาได้หลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นนะช่องทางในด้านของ YouTube นะหรือว่าเป็น Google เป็นนะ TikTok หรือว่าเป็น Facebook Facebook Fanpage นะเดี๋ยวนี้มีข้อมูลให้ศึกษาเยอะมากๆและนะคะอันที่สามก็เป็นในเรื่องของนะคะเขาเรียกว่า ในเรื่อง กรมที่ดินนั่นเองนะก็จะมีเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องของออนไลน์ไปหมดแล้วนะซึ่งสามารถทุกคนก็เข้าไปศึกษาได้นะคะและอันที่สี่เป็นในเรื่องของเว็บไซต์ บอกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการเรียนรู้นะอสังหา วิชาอสังหาหรือว่าสนใจในเรื่องของนะคะการลงทุนก็สามารถไปติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะก็จะมี สาระความรู้นะในเรื่องของอสังหามาแบ่งปันในทุกๆวันนะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมก็กด นะถูกใจ เพจไว้นะคะเพจครูไออสังหาหรือว่านะจะเป็น Facebook ส่วนตัวนะ I Wealthy Miracle Lady นะก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะจะแบ่งปันในเรื่องของอสังหาซึ่งนะคะไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะก็จะเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ที่จะมาให้สาระความรู้ในทุกๆวันนั่นเองนะคะติดตามกันนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะก็ติดตามไว้ค่ะแล้วคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปัน เราเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ